ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว ก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
LTF 2 กองทุนเด่นจากบลจกรุงศรี KF LTF DIV เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มจ่ายปันผลดี กองทุนจ่ายปันผลแล้วทุกปีตั้งแต่จัดตั้งกองทุนปี 47 KF LTF EQ เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มเติบโตสูง เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนดี พร้อมรับสิทธิ์ลดภาษีเมื่อลงทุนภายใน 30 ธันวาคมนี้ รับหนังสือชี้ชวนสอบถามโปรโมชั่นโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
พี่คะกองทุน BCARE และ BCARE RMF ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี IMF ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
11:33 น.นะครับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ก็กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้วันพฤหัสที่ 22 ตุลาคมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะฮะมาดูภาวะการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตอนนี้ก็ดัชนีอยู่ที่ 1,114.85 ก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยท่านเองนะฮะส่วนการจัดลำดับการซื้อขายก็วันนี้จัสมินอยู่ที่ 5.50 บาท นะฮะแล้วก็ทิปโก้ 23.80 บาท ลบ 10 สตางค์ SCI 9.15 บาทบวกมา 40 สตางค์ ORI นะฮะ 13.70 บาทบวกมา 50 สตางค์ True Corporation บวก 10 สตางค์อยู่ 10.40 บาท Tasco 40 บาท Advance 234 บวก 3 บาทปตท.ลงไปบาทหนึ่ง 268 DTAC 59.25 บาทบวกบาท75และกันกุลนี่บวกมา80สตางค์อยู่ 23.90 บาทนะฮะส่วนดัชนีหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนก็ทาง ดาวโจนส์ก็ ลบนิดหน่อยนะ 48.50 อยู่ 17,168.61 S&P ลบ 11.83 อยู่ 2,018.94 แล้วก็ NASDAQ นี่อยู่ 40.85 4,840.12 นะฮะราคาน้ำมันในเม็กซ์อยู่ 45.44 แล้วก็ เบรนท์ 48.08 นะฮะแล้ว ส่วนทองคำก็อยู่ที่ 1,166.19 เหรียญ ต่อทรอยออนส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายช่วงนี้ตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทุน commodity ก็ยังทรงๆตัวนะฮะ ไม่มีอะไรหวือหวาขาอ่อนมากหุ้นบ้านเราก็เนี่ยทรงๆตัว sideway กันอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณวศินทร์วัฒนวรกิจกุล กรรมการผู้จัดการ Head of Business ทางด้าน Distribution Business Distribution ของบลจ.บัวหลวง ก็จะมาพูดในหัวเรื่องที่น่าสนใจเริ่มต้นเรียนกันใหม่ใช้ชีวิตไปต่อตอนแรกผมเห็นหัวเรื่องแล้วงงๆเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวมาให้คุณวศินทร์เฉลยในช่วง ต่อไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่ฮะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026774648 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว ก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
ธุรกิจนำเข้าส่งออกของผมนะ อยากโต go inter แต่ติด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 เรื่องเงินเนี่ยนะฮะ
<laughs> ธุรกิจสะดุดหยุดเพราะการเงินติดขัด ต้องสินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์ คล่องตัวให้วงเงินหมุนเวียน 300%สูงสุด 50 ล้านบาท มั่นใจได้ด้วยคำแนะนำแบบรู้ลึกรู้จริง ทั้งอาเซียนและทั่วโลก สินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์ จากธนาคาร CIMB ไทย โทร 026267777
ตลอด4 ทศวรรษที่ผ่านมา เรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
พี่คะกองทุน B Care และ B Care RMF ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี IMF ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
กลับมาคุยกับคุณวศินทร์วัฒนวรกิจกุล Managing Director Head of Business Distribution ของบลจ.บัวหลวงนะครับสวัสดีครับคุณวศินทร์ครับ
สวัสดีครับคุณทัชพลและท่านผู้ฟังครับ
เอาไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับ
ไม่ได้คุยกันนานเลยครับทัชพลสบายดีนะครับ
สบายดีครับแหมผมเห็นหัวเรื่องที่จะคุยกันวันนี้เริ่มต้นเรียนกันใหม่ใช้ชีวิตไปต่อแต่ว่าพอลงไปอ่านแล้วแหมมีออกตัวว่ากว่าจะเกษียณอีก10 ปีนะ อันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวหรือว่าเมื่อมาถึงวัยเกษียณควรจะปรับ
ก็บอกอายุไปในตัวนะครับ
วิธีคิดยังไงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ก็โดยแนวคิดเดิมๆที่เรามักจะได้ยินหรืออาจจะ เคยคิดด้วยซ้ำนะครับก็คือเกษียณแล้วก็คือหมายถึงว่าสุดละฉันฝ่าฟันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วฉันต่อไปฉันก็พักผ่อนละนะครับ
อืม อืมอืม
แต่นี้ไอ้การพักผ่อนเนี่ยคนก็หลากหลายนะครับก็จะทำอะไรก็ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงคนอายุ60เนี่ยนะฮะผมอาจจะไม่อยากใช้คำว่าคนสูงอายุนะผมคิดว่าคนอายุ60ถ้าพูดถึงอายุเกษียณเนี่ย
อืม จะเรียกคนสูงวัยคนแก่คนชราอะไรนี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะ
ใช่ใช่เราก็มักจะใช้ว่าเขาเป็นคนสูงวัยคนแก่แต่ผมว่าในวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยคนอายุ60คือคนอายุ60แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในเขาเรียกว่า ภาระงานที่เต็มเวลานะครับแต่ในเรื่องของสุขภาพเรื่องกำลังวังชาเรื่องวิธีคิดเนี่ยผมว่า
อืม ผมมีโอกาสอ่าน
ยังเรียกว่ายังฟิตเปี้ยอยู่อีกหลายๆคนนะครับ
ก็ไม่ต้องอะไรนายกเรายัง 60 กว่าเลยนะ
ก็เลยมาคิดว่าจริงๆแล้วพอเราถึงอายุ 60 ฮัลโหลผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินคุณทัชพล
ฮะเชิญฮะต่อเลยฮะ
โอเคพอถึงอายุ60แล้วเนี่ยผมกลับมองว่า น่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับผมใช้คำว่าเริ่มต้นเรียนกันใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตไปต่อนะครับ เพราะเข้าใจว่าทุกคนเวลา
อืม
ใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาก็มีภาระ นะครับที่ต้องศึกษาที่ต้องทำอะไรนั้นเป็นภาระที่ต้องทำแต่หลังจากที่เราไม่มีภาระนั้นแล้วเนี่ยเราอยากจะเรียนอะไรนะครับวันนี้ไม่มีใครมาจำกัดเราแล้วนะครับ
ครับ อืมสมัยทำงาน
แล้วก็ถ้าว่าไปแล้ว
สมัยทำงานโทษนะเราก็อาจจะต้องมีภาระหน้าที่เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูภรรยา
งาน
ภาระหน้าที่การงานหาเงินอะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม แต่พอเกษียณแล้วเหมือนภาระต่างๆมันก็ปลดออกไปแล้วล่ะอืม
ปลดออกไปฮะก็ไปอยู่บาร์คนอื่นแทนนะครับเราก็ฟรีละนะครับ
อืม อืม
แต่จากจุดตรงนี้สมมุติเราต้องใช้ชีวิตไปอีก20 ปีคนอายุ80เดี๋ยวนี้ก็ยังเดินปลอเลยนะครับ ถ้าจะไปบอกว่าเอ๊ะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเนี่ยคงไม่ได้แล้วนะครับถ้าจะมองอีกมุมนึงเนี่ยผมคิดว่าชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยการเรียนรู้นะครับ
ใช่ อืม อืม
การเรียนรู้เราสามารถจะเริ่มต้นเรียนเรื่องใหม่ๆได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนเรื่องใหม่ๆไม่มีการพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยชีวิตมันก็จะเหี่ยวไปนะครับ
ครับ อืม
หรือเราอาจจะมองว่าเอ๊ะในชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะครับถามตัวเองนิดนึงว่า มันมีสิ่งไหนนะที่เราทำได้ดีที่สุดนะครับสิ่งไหนที่เราสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ทำหรืออาจจะทำยังไม่ได้ดีนะครับเราก็ควรจะไปโฟกัสตรงนั้นนะครับลองดูแล้วก็
อืม อืม
เรียนรู้เรื่องพวกนั้นนะครับเรื่องเรียนรู้วันนี้มันเยอะแยะมากนะครับคนหลายๆคนเนี่ยพอเกษียณแล้วอาจจะสนใจเรื่องดนตรีแล้วกลับไปเรียนรู้เรื่องดนตรีบางคนอาจจะอยากจะ
อืม ใช่ครับ อืมบางคนก็ไปวาดภาพไปท่องเที่ยว
ไปวาดภาพนะครับอันนี้ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับหรือแม้แต่ว่าไอการเรียนรู้ในอีกลักษณะหนึ่งคือการเรียนรู้จากการให้นะครับ
อืม อืม
คือบางครั้งเราบอกว่าเรารู้แล้วเราเก็บไว้นะครับถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็เหี่ยวไปนะครับเราอาจจะเรียนรู้จากการให้ได้
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะครับกว่าจะเราจะเกษียณเนี่ยเราก็ ต้องบอกว่า
โอ้เราสะสมประสบการณ์มานะ
สะสมประสบการณ์มาโมโหลานเลยนะครับ
อืม
อาจจะสังเกตว่าคุณทัชพลอาจจะเคยสังเกตว่า มันจะมีบทความหรือเราเรียกว่า article ทางการเงินเยอะแยะเลยนะครับในต่างประเทศนะครับที่เขาพยายามจะเขียนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์นะครับอาจจะผ่านการเขียนบ้างให้สัมภาษณ์บ้างบรรยายบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ อืม อืม
คนที่ไป อ่านหรือไปเห็นในตัวบทความพวกนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่เขา ถือว่าเป็นลูกค้าเลยซ้ำแต่การที่เขาให้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันก็เป็นการสั่งสมนะครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของเขาด้วยนะครับ
อืม อืม อืมอืม
เราสะสมประสบการณ์มานะครับถ้าเป็นไปได้เราอาจจะต้องถ่ายทอดนะครับประสบการณ์ของเราหรือเรื่องที่เราเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยให้กับคนอื่นด้วย
อืม ครับ แล้วบางทีการถ่ายทอด
หลายๆคน วันนี้อาจจะกลับเข้าโรงเรียนนะครับ
อ่าฮะ
มีนะครับมีโรงเรียนที่สอนนะครับคนที่อายุ 60นะครับให้
การถ่ายทอดประสบการณ์ไปบางครั้ง อืม
ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่เกี่ยวเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
อาจจะมีคนไปเรียนธรรมะคือกลับเข้าไปเหมือนเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้ความรู้สึกกลับเข้าไปเป็นนักเรียนเนี่ยมันก็อาจจะจุดประกายให้รู้สึกเยาว์วัยนะครับรู้สึกคึกคักได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้ววันนี้ถ้าพูดถึงการเรียนรู้นะครับก็ต้องบอกว่าห้องเรียนมันอยู่ทุกที่เลย นะครับเรานั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถเป็นห้องเรียนเราได้เราเจอเพื่อนก็เป็นห้องเรียนเราได้เราไปออกนะครับทำกิจกรรมต่างๆก็ถือเป็นห้องเรียนเราได้
อืม ครับ
ก็อยากให้มีไฟเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อืม หรือบางทีแม้แต่ว่าหลังเกษียณแล้วเนี่ยอย่างในการเรียนรู้ที่พูดถึงนี่คุณวสินทร์คิดถึงเนี่ยเราอาจจะแบบอยากจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนก็ยังทำได้นะ
ครับ ก็ทำได้ครับทำได้
อืม
แล้วก็ผมว่าก็ไม่ได้ยากคือความสามารถนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องการลงทุนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเขาก็สอนกันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับสอนตั้งแต่
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ ในระดับ ก็จะว่ามัธยมศึกษาก็เริ่มสอนแล้วนะครับในระดับอุดมศึกษานี่สอนแน่นอน
อืม
แล้วทำไมนะครับคนอายุ60จะกลับไปเรียนรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ได้เห็นด้วยจริงๆครับ
อืม อืมซึ่งบางครั้งไอ้สม
นอกจากเรื่องเรียนรู้นะครับ
ัยเราทำงานเนี่ยนะคุณวสินทร์นิดนึงฮะ
ครับ
ก็คือสมัยเราทำงานนี่เราอาจจะบอกว่าอย่างผมเนี้ยผมบอกผมไม่มีเวลาไปเทรดหุ้นหรือว่าไปลงทุนลึกในแง่ของหุ้นเป็นรายตัวผมอาจจะใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือแต่ว่าถ้าเกิดหลังเกษียณแล้วเวลาว่างผมอาจจะเยอะขึ้นแล้วคราวนี้ผมอาจจะทำการบ้านได้เยอะขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ก็ถือว่าเวลาเป็นของเราแล้วครับก็จัดการใช้เรียบร้อยนะครับให้มันมีประโยชน์นะครับ
อืม อืม
เรื่องเรียนรู้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราใช้ชีวิตหลังจากเกษียณอายุได้อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีเขาเรียกว่าการพัฒนาแล้วก็
ครับ
สดใสตลอดอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า คนทุกคนน่าจะมีความฝันของตัวเองนะครับแต่ว่าอาจจะยังไปไม่ถึงเพราะว่าในช่วงที่ใช้ชีวิตมาอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้สะดุดกลางคันหรือว่ามันมีภาระที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวอย่างที่ว่า
อืม อืมอืม
งานก็สุมจนมันกระดิกตัวไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับเราอาจจะนะครับดึงในความฝันนี้ของเรากลับมาเฮ้ยอาจจะลองทำไอ้นี้นะครับสิ่งที่เราเคยอยากทำมานานนะครับ
อืม อืม ครับ
เรียนรู้แล้วก็ทำมันนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ไปเลยก็ได้นะครับแปลกใหม่ไปเลยคือไม่ได้เกี่ยวกับงานในอาชีพเราหรือเราอาจจะไม่มีความชำนาญเลยแต่เป็นเรื่องที่เรา
อืมอืม
อยากทำ อาจจะยกตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ใน
อืมอืม
field engineer มานะครับอาจจะสนใจเรื่องช่างหรือเก่งเรื่องช่างแต่พอจบออกมาแล้วอาจจะ
ครับ
มีความฝันเกี่ยวเรื่องการเป็นเกษตรกรอย่างนี้นะครับผมมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นทหาร
อืม
ก็ใช้ชีวิต
อืม
อยู่ในราชการทหารมาตลอดชีวิตเลย พอจบจากเกษียณอายุแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านทำคือท่านไปทำไร่
ครับ
ผมก็เพิ่งรู้อ๋อท่านไปทำไร่
อืม
และจริงๆท่านเป็นนายทหารใหญ่ด้วยนะครับอีกอย่างที่ท่านทำคือท่านค้าขาย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าอันนี้คือความฝันท่านตั้งแต่ท่านจริงๆท่านยังหนุ่มว่าโอเคฉันอยากทำนี้แต่ว่าด้วยภาระงานเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ
คุณทัชพลมีความฝันแล้วนะครับ
ผมเหรอผมมีความฝันว่าถ้า อีกจริงอีกไม่นานแล้วนะฮะอีก5 ปีผมก็ 60 แล้วเนี่ย
อีก 5 ปี
ผมก็กะว่าเนี่ยถ้าผมไม่ทำวิทยุทีวีผมก็จะไปนั่งเขียนหนังสือ
ครับเขียนหนังสือ
อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
ในด้านไหนครับเกี่ยวเรื่องลงทุนหรือเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือเรื่องการเมืองดีครับ
โอ้เขียนทุกอย่างเลยฮะ
ทุกอย่าง
เราก็อาศัยประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมาระหว่างการเป็นนักข่าวมาบริหารธุรกิจทำนู่นทำนี่ กะว่าก็จะมาถ่ายทอดเป็นประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วผมว่าพวกนี้บางท
มันมีเทรนด์อีกอันหนึ่งนะครับขีออนุญาต
มันสามารถแปลงเป็นเงินได้ด้วยนะว่า
ก็คือ อ๋อดีเลยครับจริงๆก็ยังทำงานแหละแต่ไม่ได้ไปต้องไปเป็นลูกจ้างใครหรือต้องมีเว่ลาเขาเรียกว่ามาบังคับเราถูกไหมครับ
ใช ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงท้ายกันนะฮะ
ได้ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว ก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ
พี่คะกองทุน B-Care และ B-Care RMF ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด8ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี RMF ก่อนตัดสินใจลงทุน
ตลอด4 ทศวรรษที่ผ่านมาเรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
กลับมาคุยกับคุณวศินต่อนะครับช่วงสุดท้ายคุณวศินมีคำแนะนำเลยนะอาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการลงทุนด้วยก็ได้ว่าหลังเกษียณแล้วควรจะ
ครับ
plan ยังไงหรือวางแผนชีวิตยังไงฮะ
โอเค พอเราเกษียณแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็ถือว่ารายได้หลักๆที่เราเคยได้จากการทำงานเนี่ยคนโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับก็ถือว่าไม่มี
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องหารายได้ที่ไม่ได้เกิดจากแรงงานเข้ามาเสริมนะครับไอ้เรื่องการทำงานเพิ่มเติมนั้นก็ว่ากันไป
อืม
ไอ้รายได้ประเภทนี้จริงๆนะสิ่งที่
อืม
ต้องคำนึงถึงก็คือไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายว่าจริงๆแล้วเราต้องหารายได้เนี่ย
ครับ
ที่งอกเงยขึ้นเนี่ยควรจะให้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย อย่างเช่นสมมติเราจะใช้จ่าย
อืม
30,000 เนี่ยแน่นอนคือรายได้จากการลงทุน ควรจะไม่ต่ำกว่านี้เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสภาวะที่นะครับเงินนะครับที่เราเก็บออมมาเนี่ยร่อยหรอไปเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของ
อ่าฮะ อืม
สุขภาพจิตอาจจะไม่ค่อยปกตินะมันก็รู้สึกมันมีความกังวลนะครับเราก็ต้องหาอย่างนี้
อ่าใช่ อืม
เวลาลงทุนพวกนี้เนี่ยสำหรับคนเกษียณอายุแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปคิดว่าต้องลงทุนปลอดภัยที่สุดอย่างเดียว
อืม
ความคิดนี้ผมว่ามันต้องถูกเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเพราะว่า
ในยุคใหม่นี้ต้องเปลี่ยนเลย
ไอ้คำว่าลงทุนปลอดภัยเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือผลตอบแทนมันไม่พอนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายนะครับก็หลักที่ทุกคนรู้กันก็คือก็ต้องลงกระจายไป
ครับ อืม
ที่ปลอดภัยบ้างที่ให้ผลตอบแทนสูงบ้างก็ต้องรับความเสี่ยงได้บ้างนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้ในตลาดเนี่ยถ้าจะให้ได้ผลตอบแทนเกิน
อืม
5% แน่นอนจะต้องมีสินทรัพย์ที่เสี่ยงกว่าพวกพันธบัตร
ต้องมีหุ้นเพิ่มอะเนาะ
นะครับ ผมเองเนี่ยแนะนำให้คนที่เกษียณอายุแล้วลงทุนในเช่นในกองทุนพวก property fund หรือ infra fund เนี่ยเป็นตัวช่วยได้มากขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
หุ้นแนวโอเคก็ดีแล้วถ้ามันได้เยอะๆนะครับแต่ว่ามันก็ผันผวนเกินกว่าที่จะไป
ครับ อืม
พึ่งพามันในแง่ของรายได้ประจำแต่ต้องมีหุ้นไหมก็ต้องมีหุ้นที่บ้างครับสำหรับคนเกษียณอายุแล้วก็ไม่ต้องมากนะครับเอาเท่าที่เราคิดว่าเรารับความเสี่ยงมันไหว
อืม
นะครับเงินมากเงินน้อย
อืม
ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับอยู่ที่ว่าเราเองจะหาเงินให้พอค่าใช้จ่ายยังไง นะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์นะครับแล้วก็
อืม
อาจจะมีความจำเป็นมากขึ้น
ครับ
การจะหาเงินให้ได้ ไม่น้อยกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยผมคิดว่า คนที่อายุ60แล้วหรือเกษียณแล้วอาจจะต้องหาทางมีรายได้จากทางอื่น ด้วย
อืม
จากขายของหรือจากการทำงานพาร์ทไทม์แล้วผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นเทรนด์ที่จะชัดเจนขึ้น
อ่า
ผมเคยไปที่สิงคโปร์นะครับผมก็สังเกตเห็นนะครับที่สิงคโปร์เอ๊ะทำไมเขาใช้
อืม
คนสูงอายุเนี่ยทำงานอยู่ในหลาย ๆ ที่
อืม
ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของเขาไม่ได้อยากจ้างแรงงานที่แพงถ้าเป็นเด็กนะครับ
อืม
อันที่สองคือคนที่สูงอายุเองเนี่ยเขาอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้มีอะไรทำครับ
มันจะได้ไม่เฉาใช่ไหม
มันก็ไม่เฉานะครับไอ้งานพวกนี้เป็นงานที่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับงานอยู่ในแคนทีนแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับ
อืม อืมอืม
ขายคูปองบ้างอะไรพวกเป็นงานที่ง่ายๆแต่การที่ได้ทำงานเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นพลังให้คนใช้ชีวิตต่อไปถ้าไม่งั้นอยู่บ้านเสียก็เฉาคนที่เกษียณอายุแล้วนะครับถ้ามีประสบการณ์มีความรู้สามารถทำงานในระดับที่สูงขึ้นไปได้ผมก็แนะนำให้ทำแต่ถ้าคิดว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะครับถ้าเรามีฝีมืออะไรถ้าสามารถทำเป็นสินค้าบริการได้ก็ทำนะครับอย่าไปตัดโอกาสตัวเองว่าเอ้ยฉันเกษียณอายุแล้วฉันจะไม่ทำอะไรนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืมครับ
ถ้าเราสามารถหารายได้ ให้มากกว่าค่าใช้จ่ายผมว่าการใช้ชีวิตหลังเกษียณมันก็จะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะ ก็ดีนะครับแล้วก็มีความสุขถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นภาระนะครับกับ
อืม
ลูกหลานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนเกษียณอายุแล้วทำได้นะครับ
ครับ ครับเสียดายเวลาหมดซะแล้วฮะต้องขอบพระคุณมากนะฮะคุณวศินทร์ครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณวศินทร์วัฒนวรกิจคุณกรรมการผู้จัดการ
สวัสดีครับ
Head of Business Distribution ของบลจ.บัวหลวงนะฮะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์สั้นๆช่วงนี้บลจ.บัวหลวงก็มีกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 17/15 กำลัง IPO 21-27 ตุลาคมนี้นะฮะก็จะ ผลประมาณการผลตอบแทน 1.75% อายุประมาณ 6 เดือนนะขนาดโครงการประมาณ 5,000 ล้านแล้วก็ สามารถติดต่อสอบถามได้อันนี้ก็จะเป็นกองทุนประเภทตราสารหนี้นะฮะก็สามารถจะ การผลตอบแทนก็อย่างที่ว่า 1.75% สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 026746488 กด 8 บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว ก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ 100% จากธรรมชาติ